ขอบคุณครับ พี่เบิร์ดกันรักทุกคนนะจ๊ะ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 
โอ้โห เป็นเพลงที่ไม่กล้าสบตากับใครเลย
ผมสบตาทุกคน ถึงอ้วนกะฮักคือเก่าละ
อะ
ถึงอ้วนกะฮักคือเก่าละเกิดคือองค์ปะปะไอ้กะฮักคือเก่าถึงหนาเจ้าจะคืออึ้งเผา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 กะฮักเก่าแม่นละเนาะเด้อนางเด้อละเด้อเด้อนางเด้อนางเด้อละเด้อเด้อนางเด้อเอ้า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  ถึงอ้วนก็รักเหมือนเดิม
มันแบบว่าเหมือนบอก
นะ เดี๋ยวไม่ เพิ่งดูข่าววันนี้เหมือนกันเอาใหม่
ส้มรักนุกนะ
เดี๋ยวที่นะเขาบอกกันอย่าเพิ่งกรีดให้เขาพูดแล้วนุกพูดจบแล้วค่อยตบ แล้วอันนี้รัดกันไงเอาใหม่ อ่ะหูงานเด้อ
ส้มรักนุกนะ
นุกก็รักส้มเหมือนกันนะ
คุณปู่คุณปู่อยู่ไหนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ค่ายสิงไง
ไม่หาร
นี่
ที่อย่างนี้ไม่รักพวกเราเลยการแก้วเอ้ย ผู้หญิงหลายใจ ผู้หญิงห้าบาป เดี๋ยวจะเอาเชือกมาเคี่ยนให้เข็ดเลยนี่
ก้านแก้วคืออะไรวะก้านแก้วก็คือช้างของก้านกล้วยเหรอ โอ้โห
ไม่กระท่อง แนวหอยข้อกระท่องเขาแล้วจะคิดว่าเป็นกูเป็นพระ
เป็นกุมารทองแล้วปะเนี่ย
ขอบคุณครับ พ่อก็รักเหลืองนะลูก
ผิดทางครับ
แหมมันก็เป็นแค่มุกแค่นั้นแหละ
ผิดทางครับ
อันนี้ก็คือมุกอีกส่วนหนึ่ง
ผิดทางครับ
แหมกูร้อนได้เฉยหรอกเลยว่าพัด ไปรีบร้องเร็วตลาดเดี๋ยวจะวายก่อน อะไรนะ
ตลาดอะไรครับจะวาย
กับข้าวมันจะไม่มีกับข้าวกิน
เขาก็เลยจะรู้หมดว่าจะไปไหนกันเนี่ย เอา
MG9 ฝากด้วยก็แล้วกันนะครับ MG9 MG9 4 ส่งมาที่เอาใหม่โหวตให้นุกธนดลพิมพ์รหัส MG9 ส่งมาที่ 4689988 ครั้งละ 6 บาทนะครับ 4689988 ครั้งละ 6 บาทนะครับ ก็อีกอันหนึ่งที่เราจะไปวันที่ 25 อะไรนะ นายเอนเตอร์เทนนะครับ
นายเอนเตอร์เทน
ฝากโหวตให้พวกเราด้วยนะครับ
โหวตให้นุกปายประเทศไทยอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับผม
คุณนุ้งธนดลครับ
ครับ
ถ้า คุณมีหนึ่งคำที่อยากจะบอกให้กับนายกท่านต่อไปคุณอยากบอกว่าอะไรครับ
เอาไม่เป็นไรเจ้าของงานนี่คือเสียแบงค์นะครับผม
สุดเลย มันผ่านมาแล้วไงวันนี้นักข่าวเขาถาม
ถามเป็นไงบ้าง
มันก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่คิดว่ามันจะมาเล่นบนเวทีและไม่เป็นนัดกูด้วยนะ ก็ขอให้รักประเทศชาติเรานะครับ อย่าต่ออย่าต่ออย่าต่อ นั่นแหละขอให้มีความสุขในทุกๆคน มันบอกยากเนาะเรื่องสิเนาะ มันบอกยาก
ต้องไปฟังที่สัมภาษณ์นะไปบอกไปแล้ว
เอ้า
คือตอบง่ายแต่บัด
คือจีนางจิงจ่ออยู่ในนั้นผู้เดียวนกกูกระไดบัน MG9 MG9
ส่งมาที่
4689988 ครับ เพียงแค่6 บาทเท่านั้น จะสานต่อให้น้อง ไปขึ้นสวรรค์ชั้น 7 ได้นะครับ
ถ้างั้นแปะเบอร์โทรผมดีกว่าครับแล้วก็ส่งมาให้ผม6 บาท6 บาท จะได้ ส่งผมขึ้นสวรรค์เช่นเดียวกันครับผม เอาคุณรู้จังเลย
ไพ่เฮียต้องคอยรถ ไอ้ป๊อปดิ ก็เอาตรงนะ มันก็เป็นตะลุดจะดอกพี่น้องเบิ่งเราติดมาเนี่ย
เอาขึ้นมาบัดนีนาคูดเบิดไปเลย เอ้า
ทำถาตีสิไม่ได้รักเลยเนี่ยไม่ได้รักเลยนะ ยกมือขึ้นมาดูผู้ใดบอกว่างั้น ไม่น่ารักเลยนะก็อย่างเขาติตีอีหลีนี่ไหม มาดูกูตีมึงอีหลีเจ้าบาทดูมาแล้วจะอยู่จังไหนเนี่ยเอา
เดี๋ยวทะเลาะกันอยู่สองคนแล้ว เกี่ยวอะไรด้วยครับ
บอแมนกับทำทายเฮ็ดนะไม่น่ารักเลยนะ ฮะ ให้เธอโดนแทนไปได้ไหม <laughs> ส่วนมากเราก็ไม่ค่อยร้องเราจะพูดคุยอย่างเดียว เพราะ FC ส่วนมากไม่ค่อยชอบให้พวกเราร้องเพลง ยามพอร้องเพลงเนี่ยเฉยยามพอบอกกัน บางคนยืนถ่ายเป็น10 นาทีได้ไหม น้องกำลังจะร้องเพลงเอาโทรศัพท์ออกมาดู กูลืมกด กูลืมกด อีนี่มึงส่ง AirDrop ให้กูเลยที่มึงถ่ายเมื่อกี้
ถ่ายติดไหมถ่ายติดเราไหมเมื่อกี้ถ่ายติดเราไหม
ฮะ
ถ้าถ่ายติดเราส่งมาให้เราด้วยนะ
เนี่ย แล้วตั้งโทรศัพท์โดนๆเนี่ยตั้งโทรศัพท์นานๆดูหน่อยว่ากดหรือเปล่า บางคนเวลาเราไปไหนรอรับเราอะไรเงี้ยถือโทรศัพท์มาโอ้ยพี่รักเธอที่สุดเลยหนูปายเนี่ยที่มันรอติดตามเธอผมก็ยืนงงเอ้า โทรศัพท์แล้วมันเป็นรุ่นอย่างมันคือจังบนบกดหรอวะ
ไม่มันจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือเขาน่ะบันทึกหน้าจอไว้ มันจะเป็นโทรศัพท์ที่บันทึกหน้าจอ
ไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับอันนี้ครับ เขากล้องแดงจึงคืนอยู่เพราะท่านในนับผลเวลา เอาเพลงน่ารักน่ารักอีกสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วเราก็ค่อยยาวๆ เอาความสนุกให้ทุกคนเต็มที่เลยวันนี้โอเคครับ
อะไร
อารมณ์กำลังมาน้องโทษทีพี่มันสายล็อกเว้ย แม่งไม่เหมือนกันสักท่อนเลยนะ
เราต้องเต้นท่าใหม่ ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมความรักของเราที่เคยสดใส รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ให้รักของเราเป็นอย่างที่ว่า อยากจะรู้วันนี้ตอนนี้ฉันยัง
ขึ้นเลย
ไม่มีความหมาย
ไปเลยไปเลย
แม้วันนี้ความหมายเบาไปอยากให้รู้ฉันยังรักเธอ
โอ้ยคุณเต้มาคุณเต้มา
เหมือนจะไปทำนาอยู่ตอนนี้เนี่ย
โอ้ เดี๋ยวไม่ต้องเอาตรงนี้ออกไม่ต้องเอาตรงนี้ออก ลองไปลองไปลองไป
รู้ฉันรู้ฉันดีไม่พอเธอนั้นฉันต้องการ ถ้าวันไหนที่เจอลำบาก
เอ้ย คุณเต้ยคุณเต้ย
นานเท่าไรไม่ว่านานแค่ไหนความคิดถึงไม่เคยจาง
เดิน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  เอาปากกามาวงยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มนิดนึงนี่นี่ มึงว่าผู้ใดสีมาเพ่งนี่
เฮ้ยเดี๋ยวว่า Silly Fools อ่ะ Silly Fools แน่เลยเพลงนี้
โตโน่โตโน่โตโน่
เอาพี่โตโน่
สวัสดีทุกคน วันนี้ดีใจมากที่ได้มาที่นี่ แต่เสียดายที่ไม่มีตรงกลางให้เราโดด ขอเสียงหน่อยได้ไหมก่อนจะขึ้นเพลงนี้ ขอเสียงหน่อยได้ไหม
เอาไปไป เขาวิ่งทำไมเนี่ย
โอ้ยเป็นไอ้โหน่งไม่เมื่อยวะ
สองมือขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ผู้สาวสวยๆในค่ำคืนนี้
ว่าวเปิดว่าวเปิดเลยว่าวเปิดเลย ว่าวเปิดเลย วัฒนธรรมอีสานยังกระบาไป เอาว่าวเปิดเดี๋ยวสิรับเข้ามา
โอ้ย วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาครับ ฝนตกลงมา ออกหาเก็บอึง ออกหาไต่แมงกอก ขอให้ทุกคนมีความสุขในค่ำคืนนี้ครับผม
สันหัวสันหัวสันหัว
นุกธนดลซ่อนหัว วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาการซ่อนหวกเป็นประเพณีอย่างหนึ่งครับผม เนี่ยยิบขี่หวกถิ่มใส่หนาเขาอีก ซ่อนหวกแล้วยิบธนูขึ้นมาแล้วบัดนี้ ยิบธนูพร้อมที่จะยิงหาผู้สาวทั้งหาแล้ว ดอกที่หนึ่งเล่งไปใส่ เล่งเล่งเล่ง เล่งแล้วก็เล่งอีกครับ ก็เลยเล่งต่อไป จังหวะนี้แหละจังหวะนี้ดึงสุดแขนดึงสุดแขนดึงสุดแขนแล้วก็สิยิงโอ้ย อันประเพณีไทยบ้านเฮาครับผม การแง่ไข่มดแดง แง่ไข่มดแดงอยู่เทิงฝายไม้มันเนี่ย แง่มันขึ้นไปแง่มันขึ้นไป แง่มันขึ้นไปสูงกว่านี้อีก ซ้ำนี่เฮาก็เอิ้นว่าสอง